สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตอบถามมาหลายๆคนละ หลายๆนานๆ สำหรับเรื่องไฟบ้านนะครับ ก็ก่อนอื่นถ้า FC หรือสมาชิกท่านใดที่ว่ามาเจอแล้วอาจจะไม่ต้องซีเรียสครับสำหรับคลิปนี้คือมันเป็นความจริงที่มาพูดคุยกันวันนี้ครับ คืออย่างนี้ครับ เกี่ยวกับไฟบ้าน คือผมพยายามบอกว่าเวลาลูกค้าหรือ FC หลายๆคนที่ถามว่าผมใช้เครื่องเท่านี้ไฟบ้านนะครับ บางคนก็โทรมาผมอยากได้ใหญ่ๆเลย24นิ้วเครื่องแบบ เครื่องใหญ่ๆนะครับ24นิ้วแต่ไฟบ้านอะไรประมาณเนี้ย คือมันเกินกำลังมอเตอร์ครับ ทีนี้เท่าที่ผมเคยทำคำนวณแรงเครื่องกับแรงมอเตอร์ก็ไฟบ้านนะครับ มันอยู่ที่ถ้าเป็น16นิ้วเครื่องของเครื่องฉีดเครื่องรีดนะครับ16นิ้ว16นิ้วนี่มันใช้ได้กับไฟบ้านนะครับ มันใช้ได้กับไฟบ้าน มันรองรับมอเตอร์3แรง มอเตอร์3แรง มอเตอร์3แรงครับมอเตอร์3แรงมัน แล้วก็ไฟบ้าน220 32แอมป์หรือ30แอมป์ประมาณนี้ถึงจะใช้ได้ ทีนี้เรามาคุยกันเรื่อง จะมีคนถามมาผมก็ไม่อยากจะ คือไม่ใช่ FC ที่ถามหรือลูกค้าของผมที่ถามมาหรอกคือ เจ้าอื่นที่ขายเครื่องเหมือนกันถามมาในเชิงกวนๆประมาณนี้คืออย่างนี้ครับคือเราบอกว่ามันไม่ได้นะกำลังมอเตอร์ไม่ใช้กับ20นิ้วหรือ24นิ้วมันไม่ได้อะไรประมาณนี้ คือมันเกินโอเวอร์เกินมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ เขาก็มาตอบประมาณว่าผมใช้มา ไม่เป็นไรเลยอะไรประมาณเนี้ย ไม่เป็นไรเลย ใช้มาตั้งนานไม่เป็นไรเลยอะไรประมาณนี้คือ แค่เปิดลองเครื่องแค่ชั่วครั้งชั่วคราวมันไม่น่าจะเป็นไรหรอก แต่ผมจากประสบการณ์ที่ผมซ่อมเครื่องแล้วก็ไปเจอหลายๆทีก็รวมๆแล้วไม่เคยมีใครใช้ เครื่อง20นิ้วหรือเครื่อง24นิ้วกับมอเตอร์ไฟบ้านได้เลยแม้กระทั่งใช้5แรง7แรงอะไรก็ใช้ไม่ได้เลยหนึ่งเกิดจากอย่างนี้ครับ ไฟของเราอ่ะเต็มที่มันมาที่30แอมป์นะครับไฟบ้านนะครับ100แอมป์คงเป็นไปไม่ได้เลย มันมาแค่นั้นอ่ะไม่ คือ32แอมป์หรือ30แอมป์นี่คือ เวลสูงสุดแล้วครับ คือมันเป็นไปไม่ได้เลย มีแต่รองลงมา คือไฟมันตกอ่ะ มัน 30 แอมป์นี่คือว่าไฟเต็มกำลังแล้วของไฟ 220 นะครับ แต่ถ้ามากกว่านั้นมันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ครับ มีแต่น้อยลง อาจจะ 20 แอมป์ 15 แอมป์อะไรประมาณนี้ คือสเปคของไฟบ้านมันมาแค่นี้ครับ ขอให้มันได้แค่ 32 แอมป์เต็มนี่ถือว่าดีมากๆแล้วครับ ต้องมีหม้อแปลงอยู่หน้าบ้านด้วยถึงจะได้ครับ หม้อมิเตอร์กับหม้อแปลงคนละอันกันนะครับ ทีนี้ก็เรามาพูดคุยกัน คืออันนี้แค่มาตอบคนที่ขายเครื่องเหมือนกันนะครับ คือกำลังมอเตอร์เนี่ยครับกำลังมอเตอร์โอห์มเนี่ยครับ ค่าความต้านทานนะครับ R นี้อันนี้กำลังโวลต์นี่กำลังไฟ ส่วน I นี่คือกระแสกับแอมป์เนี่ยครับ ทีนี้มันคำนวณออกมากับเนี่ยมัน ถ้าผมจะยกสูตรคำนวณออกมาแบบมาสอนเลยเหมือนอาจารย์เลย มันก็เป็นไปไม่ได้หรอกคือ สมัยเรียนก็ นั่งอยู่ด้วยกันอ่ะอาจจะมีคนเวลาอาจารย์พูดหรืออาจารย์สอนอาจจะมีทั้งห้องอาจจะเข้าใจแค่10คนเหลือนอกจากนั้นอาจจะต้องหลอบสองหลอบสามถึงจะเข้าใจอย่างเงี้ยครับ คือ ไม่น่าจะเข้าใจได้ยิงช่างบางคนก็ไม่ได้เรียนเลยหลักพักจำเอาเงี้ยยิงไม่รู้เรื่องเลย รู้แค่ว่าหนึ่ง ผมใช้มาตั้งนานนี้เป็นไรเลยอะไรประมาณนี้คือไม่ฟัง จะเป็นแบบนี้เยอะมากเลย เปอร์เซ็นต์สูงมากเลยผมใช้มาตั้งนานไม่เป็นไรเลยอะไรประมาณนี้ถามว่าไฟตกไหมไฟไม่ตกครับเอาอะไรวัดผมดูหลอดไฟไฟไม่กระพริบเลยครับ อะไรประมาณนี้คือจะตอบมาอย่างนี้เลย แล้วก็มี ที่ผมบอกว่า ไม่น่าจะเข้าใจเพราะว่าไม่ได้ดูถูกว่าการศึกษา ไม่ถึงนะคือไม่ได้หมายความอย่างนั้นคือ มันต้องใช้เวลาครับมันต้องใช้เวลาทีนี้มันไม่สามารถที่มาใช้เวลาได้ตรงนี้ แล้วก็มีแบบ อันนี้เรื่องจริงนะ ผมเคยจดสถิติประมาณ40กว่าคนนะ40กว่าคน คือเมื่อก่อนผมขายมอเตอร์แล้วขายเครื่องด้วยมอเตอร์ป้ายแดงเนี่ยครับ ทั้งมือสองทั้งป้ายแดงผมจดสถิตินะแต่ว่าขายมากกว่านั้นประมาณถึง500ลูกถึง600ลูกได้ เคยมีคนเอามอเตอร์มาให้เราขายครับ ทีนี้เรามาอธิบายว่าไอ้คนอ่ะ ที่ว่าไอ้ตรงเนี้ยทำไมถึงไม่เข้าใจแค่บอกว่าพี่ มอเตอร์ไฟบ้าน3แรง2แรง หรือ5แรงอะไรประมาณเนี้ย เสียบปลั๊กไม่ได้นะต้องไปต่อกับเบรกเกอร์นะ บอกเดิมๆย้ำเข้าย้ำอีกว่าไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะ เหมือนไม่เข้าหูเลย40กว่าคนที่ผมเคยขายไปให้เขานะเหมือนไม่เข้าหูเลยเหมือนน้ำเข้าหู บอกแล้วบอกอีกบอกแล้วบอกอีก ประมาณ 10 คน มอเตอร์ไหม้ตีกลับมาเพราะอะไร ผมเสียบปลั๊ก บางคนเสียบปลั๊กแล้วก็มอเตอร์ไหม้ มอเตอร์เริ่มจะร้อนแล้วเริ่มจะกำลังเริ่มจะถดถอยแล้ว โทรมาหาเราเราก็บอกว่า เปิดกล่องด้วยนะเราก็บอกว่าเราอุตส่าห์บอกผมนึกว่าไม่เป็นไร ผมย้ำแล้วย้ำนักย้ำนา ก็ยังไปเสียบปลั๊กเหมือนเดิม อันนี้เจอมากับตัวแบบเยอะมากเลยแบบนี้ หลังจาก10ลูกที่เราขายไปปรากฏว่าเจอปัญหามอเตอร์ไหม้บ่อย ทีนี้เราก็เลยมีคู่มือด้วย คู่มือไปกับมอเตอร์มอเตอร์กำลังเท่านี้เริ่มตั้งแต่1แรง ไม่สมควรเสียบปลั๊กอะไรประมาณนี้แล้วก็ใช้เบอร์สายไฟระยะเท่าไรเท่าไร ยาวถ้าระยะยาวมากต้องเบอร์ต้องใหญ่ขึ้นกี่เมตรกี่เมตรมีตารางให้ดู ในกระดาษ A4 เราก็พิมพ์ขึ้นมาให้ ปรากฏว่า500ลูกที่เราขายไป2ปีประมาณ2ปีหรือ3ปีเนี่ย มีอยู่40กว่าคน ไม่ปฏิบัติตามคู่มือก็ไม่อ่านอะไรก็ไม่อ่าน มอเตอร์5แรงไปเสียบปลั๊ก อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีการบอกว่าผมใช้มาตั้งนานไม่เป็นไรเลยเนี่ยผมใช้มิตซูเนี่ย ใช้กับโมปูนนะอะไรประมาณนี้ ใช้กับโมปูนเสียบปลั๊กมานานแล้วไม่เป็นไรเลย อะไรประมาณนี้คือหนึ่งมันเลียนออนครับมันเลียนออนยังไง โมปูนเวลาเราสตาร์ทอ่ะ มันไม่มีโหลดนะ เราก็เสียบปลั๊กไป ถ้าคนที่เป็นช่างน่าจะเข้าใจครับเสียบปลั๊กไปมันยังไม่หนักโมปูนมันก็หมุนในตึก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 คือมันออกตัวเต็มที่ของมันแล้ว แล้วก็เติมปูนเติมหินเติมทรายเข้าไปก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าในกรณีที่ว่าเราเติมหินเติมทรายให้เต็มโมแล้วก็เสียบปลั๊กเนี่ยมันออกตัวไม่ได้ ทีนี้มัน โหลดมันไม่ถึงอ่ะ มันคนละอย่างกับเครื่องใส่ไม้ครับ คนละอย่างกันเลย ทีนี้มัน เครื่องใส่ไม้โหลดมันหนักน่ะมันออกตัวลำบากทีนี้มันเปรียบเสมือนว่า โมที่ปั่นปูนผสมปูนเนี่ยเติมทรายเติมหินเต็มแล้วค่อยเปิดเครื่องเนี่ยเหมือนกันเลย ออกตัวลำบาก มัน ก็เลยแกไม่เข้าใจว่า ทำไมมันอะไรประมาณเนี้ย พูดแล้วปวดหัวเลย ทีนี้ก็มาเข้าเรื่อง สำหรับ สำหรับสูตรคำนวณนะสูตรคำนวณที่ผมคำนวณมาละเอียดแล้วคือ ไฟไม่ตกด้วยนะไฟไม่ตกด้วย อยู่ที่200โวลต์30แอมป์เนี่ยครับประมาณเนี้ย มีอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องไฟตก ไปวัดไฟตอนที่เครื่องไม่ได้ทำงานเครื่องไม่ได้ทำงานไปวัดไฟ มันก็มา220โวลต์ ไฟมา220โวลต์แต่ถ้าเวลาเปิดเครื่องมันลดเหลือแค่ประมาณ160โวลต์อะไรประมาณเนี้ยลดมาเยอะเลย ทีนี้ จะมีการวัดไฟแบบเวลาเครื่องไม่ได้ทำงานเนี่ยวัดไฟผมไม่ตกไฟผมไม่ตก แต่แกไม่ยอมวัดไฟตอนที่เครื่องทำงาน <laughs> ทีนี้ทำไมมันมีปัญหาวะอะไรประมาณนี้ ก็ คือสรุปใจความสำหรับ FC ที่มาดูในคลิปนี้นะครับคือ เครื่องใช้ไม้16นิ้วใช้กับไฟบ้านมอเตอร์3แรงเนี่ย มอเตอร์3แรงไฟบ้าน220โวลต์32แอมป์หรือ30แอมป์เนี่ยใช้ได้ครับ แต่ถ้ากรณีไฟตกอาจจะมอเตอร์อาจจะไม่ทนกับ อายุการใช้งานของมอเตอร์อาจจะอยู่ไม่ได้นานครับอยู่ไม่ได้นานอาจจะ จากที่ใช้ได้แบบนานๆแล้วก็พังอันนี้มาใช้ได้สัก 4-5 เดือนมอเตอร์ไหม้อย่างเงี้ยครับ อะไรประมาณนี้ก็ ต้องดูว่าไฟตกหรือไม่ตก แต่ถ้ากำลังที่เราคำนวณออกมาเนี่ยมันใช้ได้ไฟบ้าน3แรงครับ แต่ถ้า จะมีบางคนน่ะพอใช้กับมอเตอร์3แรงเหมือน อืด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 นี่ไม่ได้เกี่ยวกับมอเตอร์นะเกี่ยวกับไฟ เราตก ไฟเราตกปุ๊บมันเริ่มอืดอืดทีนี้ก็ไปเพิ่มเปลี่ยนมอเตอร์จาก3แรงเป็น5แรง มันก็ยิ่งหนักกว่าเดิมเพราะว่าหนึ่ง กำลังมอเตอร์ใหญ่ขึ้นมันก็ดึงไฟสูงขึ้นครับ กำลังมอเตอร์ใหญ่ขึ้นมันก็ดึงไฟสูงขึ้น มันก็ยิ่งหนักกว่าเดิมอีกแต่ เราต้องเลือกมอเตอร์ให้ตรงกับกำลังไฟ อะไรประมาณนี้ คือแรง10แรง7แรงขึ้นไฟบ้านนะ แต่ไฟเรามีแค่30แอมป์อ่ะ30แอมป์นี่ไม่แน่ไม่นอนนะ อาจจะลดลงมา20แอมป์หรือ15แอมป์ก็เป็นไปได้ คือไม่ใช่ว่า30แอมป์นี่นิ่งนะ เพราะว่ากำลังไฟบ้านมันมาไม่ได้ แต่กรณีที่ว่าคนที่ใช้7แรงหรือ10แรง เราบอกว่าไม่มีปัญหาเนี่ย ต้องมีหม้อแปลงอยู่หน้าบ้านน่ะ หรือห่างจากบ้านเราสัก100อ่ะสัก50เมตร100เมตรนะมันได้อยู่ มีหม้อแปลงเนี่ยครับ มันช่วยได้ แต่กรณีว่าไม่มีหม้อแปลงนี่คือ ไม่น่าจะรอดครับ มันใช้ได้แค่3แรงเท่านั้นนะถ้าเป็นไฟบ้าน ก็คลิปนี้มีประมาณนี้ทำให้แล้ว แต่ถ้าเจาะรายละเอียดว่าผมอยากเห็นว่ามันเพราะอะไรคำนวณยังไงอะไรยังไง แต่ส่วนมาก FC เขาไม่ได้ถาม เพราะว่าเขาเป็นช่างไม้ แต่คนที่ถามกวนๆถามเยอะๆแบบนั้นส่วนมากจะเป็น ช่างที่ขายเครื่องเหมือนกันมาแนวกวนๆทีนี้ก็เลย ถ้าอยากรู้ก็ ดูคลิปนี้แล้วก็ไปเรียนเองเลยครับอะไรประมาณนี้ ไม่ต้องมาลองวิชาหรอกคือผม เป็นงานอยู่แล้ว คือไม่ต้องมาทดลองแล้ว ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ